มาออกแล้ว ขณะนี้ มงคลสหชัยเป็นตัวนำ บัดดี้บัดดี้ขณะนี้บัดดี้บัดดี้เป็นตัวนำมงคลสหชัยที่สองบ๊อบบี้ที่สาม ถัดไปเป็นเฟี้ยวฟ้าว และณัฐมน ที่โค้งป้ายเก้า เฟี้ยวฟ้าวเป็นตัวนำแล้ว บัดดี้บัดดี้ที่สองบ๊อบบี้ที่สาม มงคลสหชัยที่สี่ณัฐมนที่ห้า ถัดไปเป็นรักเอ่ย ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้เฟี้ยวฟ้าวเป็นตัวนำบ๊อบบี้ที่สอง แฮปปี้มันนี่ที่สาม ถัดไปเป็นณัฐมนและทีมพีจีเอส ที่ไปออกจะออกทางตรง เฟี้ยวฟ้าวเป็นตัวนำบ๊อบบี้ที่สอง มังกรจีเนียสเริ่มแรงมาแล้วที่สาม ขณะนี้เฟี้ยวฟ้าวเป็นตัวนำ ทีมพีจีเนียสเป็นตัวที่สองแล้วขณะนี้ทีมพีจีเนียสเป็นตัวนำเฟี้ยวฟ้าวที่สอง พลาพลาที่สาม